สวัสดีค่ะ พบกับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า มื้อนี้ก็คือเก่าจ้า ทำงานเหมือนเดิมค่ะ นี่ ทำงานเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ เสา เสากลางก็เสริมเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ใส่เสือคานเพิ่มความแข็งแรงพร้อมค่ะนี่เสริมเหล็ก เพิ่ม เพิ่มความแข็งแรง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เชื่อมล็อกเสื้อแผ่นเพชรเรียบร้อยค่ะ ขาเสา อย่างแข็งแรงค่ะนี่ รอยเชื่อมของช่างเทิดค่ะนี่รอยเชื่อมของช่างเทิด นี่ค่ะ นี่ค่ะ ช่างเทิดทำบันไดค่ะ อัปเดตงานช่างเทิดวันนี้ค่ะ อันนี้คือเหล็ก ตัดเอามาเอ็ดเพื่อนี่ช่างเทิด ฮะ
คันบันได
อ๋อ มาเอ็ดขั้นบันไดอ๋อ ตัดเหล็กวัดเหล็กค่ะ เอามาทำขั้นบันไดค่ะ
เข้าร้านคนสวยก็น่ากินไปเลย
ตัดวัดได้พอดีแล้วก็มาเชื่อม มาเชื่อมติดค่ะบัดนี้ นี่ค่ะ ก่อนจะเชื่อมติดอย่างแข็งแรง ต้องใช้ระดับน้ำวัดก่อนค่ะ ตั้งระดับน้ำได้ที่แล้ว เชื่อมได้บัด นี่ค่ะ เฟื่อสิได้แต่ละขั้น ต้องแตกไว้ซะก่อนค่ะ นี่ ระดับน้ำวางค่ะ นี่ ได้แล้วก็
จบปหกเด้อ
แตกอีกข้างหนึ่งค่ะ อืม ช่างเทิดจบปหกช่างเทิดว่า <laughs> อืม ช่างระดับ ระดับอะไรระดับปหกบ่
มีแม่นปสี่ปห้าเด้อ
<laughs> เรียนปสี่ปห้าปหก <laughs> นี่ค่ะ เฟื่อสิได้แต่ละขั้นค่ะ นี่ล่ะระดับขั้นตอนช่างเทิดเฮ็ดงาน ต้องแบบเป๊ะๆค่ะ นี่ทำแบบละเอียดเป๊ะๆ เพื่อสิได้แต่ละขั้นค่ะต้อง
นี่ ไม่ต้องเอาแบบแห้ง
อืม ไม่ต้องเอาแบบแห้ง เอาแบบเป๊ะๆ เอาแบบเป๊ะๆเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ แต่ละขั้นต้องมีระดับ <laughs> นี่ค่ะ แต่ละขั้นต้องมีระดับอย่างนี้ค่ะ อย่างเป๊ะๆ แบบเปียกๆ <laughs> อืม เป๊ะแล้วค่ะ นี่ แตกไว้ก่อนค่ะ แตกไว้ แล้วค่อยเชื่อม เชื่อมความแข็งแรงอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ต้องแตกแตกไว้ก่อนค่ะ เก็บละเอียดเนียมนำหลังค่ะ นี่เพื่อสิแล้วก็มีแม่นง่ายๆเด้อค่ะ
โอ้ บ่ายโมงแล้วเด้
นี่ค่ะ อันนี้คือเวลาว่างค่ะ เวลาว่างก็สิมานั่งจักหน่อไม้ส้ม <laughs> นี่ค่ะ มานั่งจักหน่อไม้ส้ม เวลาว่างค่ะ หน่อไม้ปลูกไว้ที่หลังบ้านค่ะนี่ ไม่ได้หาเอาไกลค่ะ ปลูกไว้หลังบ้าน ได้กินยามเลอก็ไปหักเอามาต้มมาแกงค่ะ นี่ อันนี้คือหน่อไม้ หน่อไม้กิมซุงค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากชม ชมคลิปจนจบด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อืม ช่างมีระดับเด้นี่เนาะ เสือขั้นเลอได้ระ เสือระดับขั้นนั้น
อืมไม่ใช่ขี้ขี้นะจบปหกนะ
<laughs>